ครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้นำเสนอตัวเช็คซ่อมเครื่องซักผ้า Sharp นะครับรุ่น อี เอส ที ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์ บี แอล นะครับ มีปัญหาไม่เก็บน้ำนะครับ ครับบอกว่าบิดมา normal แล้วน้ำไม่อยู่ เดนได้นะครับปั่นได้ ถ้าบางก็พออยู่อยู่นะครับ เดี๋ยวอย่างนี้ต้องดู ด้านหลังนะครับเดี๋ยวแกะฝาดูกัน ยกลงมาเปิดฝาด้านหลังดูนะฮะว่าตัว ซิด เดนน้ำเนี่ยมีอะไรหรือเปล่านะดูดูกัน โอเค มีแคมไฟฟ้าด้านหลังนะครับ ต้องมาดู ตัวเดน
ผ้าไหม ผ้าเช็ดด้วย
น่าจะตันนะน่าจะสกปรก ต้องล้างลูกยงลูกยางนะ คราบต่างๆคราบแฟบคราบอะไรต่างๆล้างแป๊บนึงนะครับ
ถ่าย
อ่ะโอเค ทีนี้ก็ล้างแล้วนะครับไหนก็ล้างซะนะครับ มีเกียงเก่าก็ใส่ไปใหม่ ต้องระวังนิดหนึ่ง ชอบปีนเกลียวนะระวัง ตอนใส่กลับนี่เราชอบปีนเกลียว กับตรงนี้ชอบขาดนะครับยางตัวนี้พลาสติกเนี่ย
ขาดแล้วไม่เปลี่ยนนะ
อ๋อก็ดัดแปลงเอาครับเอาเคเบิลไทรัดเอาครับ
ไอ้คนไม่รู้ว่า
ครับ
ไอ้เครื่องเป็นไรวะ
แม่พูดเดี๋ยวเขาไปลงเพจนะแต่ต้องมีเสียงแม่ด้วย เขามีเพจเอาจริงๆไม่เคยส่องไปดูเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่
ก็ต้องไปเลยเถียงแม่ไปด้วย
เออ
เพจเพจแน่
เดือดเดือดแน่
อ่า อะไร
มีแฟนเพจนะระวัง
อืม
เดี๋ยวนี้มันอย่างว่าสมัยใหม่เว้ย
อ่ะ ครับอ่าลองเปิดน้ำดูพี่
เราไม่รู้จัก ถ่ายรูปไปเลย
ครับ นะครับเผื่อบ้านอื่นจะได้ไปทำตาม
อืม
เว้ย เดี๋ยว หลุดแล้ว จริงต้องเสียบเข้านี่นะครับ เสียบเข้าตรงนี้ก็ได้ เราบอกให้เขาใส่เขาทำให้ใส่น้ำ ช่างไม่ยอมใส่ อ่ะแล้วก็ดูปลายท่อน้ำทิ้งนะครับ อ่ะอันนี้มันจะมีค้างน้ำเก่าอยู่เมื่อกี้ ตอนที่ล้างนะครับอ่าต้องไม่มีซึมออกนะครับ ดูก่อน มีค้างอยู่ด้วย เก่าทั้งใหม่แล้วงานนี้ รอแป๊บนึงครับรอน้ำเยอะหน่อย ไม่อะไรครับไม่ได้เสียบปลั๊กครับการนี้
ตัวดูด
โอเคครับใส่แล้วก็ ปรากฏว่าก็ยัง ไม่หยุดนะครับ แสดงว่าปิดไม่อยู่จริง normal ตัวนี้ บิดทางนี้ ผ้าบาง ผ้าบางก็ยังไหลนะ
เหมือน
ไหลหมดเลยนะครับ ลองตั้งไปปล่อยเดน ปล่อยเดนกัน ไม่อยู่จริง มีวิธีหนึ่งเดี๋ยว ทีหนึ่งก็ลองยืดยืดสปริงดูนะครับเดี๋ยวกัน ตอนนี้ปล่อยน้ำออกให้หมดกัน ยางมันก็นิ่มอยู่นะยางยังไม่แข็งนะ ดูเครื่องยังใหม่อยู่เลยกี่ปีแล้วครับ
ถึงปีแล้วมั้ง
ฮะ
ชั่วโมงก็ไม่ถึง
ไม่น่าถึงปี
อ๋อยังไม่ถึงปีเหรอ
ประมาณนั้น
ยางก็นิ่มนะ โอ เค
ซื้อแบบส่งมา
เดี๋ยวบิด
ใช่ นึกว่าใส่รถมา
ใส่กล่องมาส่งมา
เออ
เอามาส่งด้วย
เออ
เออ
อ๋อ
ผมบอกว่าไม่ชอบซื้อของเลยซื้อซื้อที่ร้านเลย
ปิดกัน
นึกว่าไปซื้อที่ห้าง ที่แมคโคร
โอเค เดี๋ยวหมุนอีกทีนะ ดูทีมันติดอะไรอีกหรือเปล่า ล้างหมดแล้วนะ ตรงนี้ก็เนียบนะ หรือว่าลูกยางมันขาด ดูก็ไม่มีร่องมีรอยอะไรนะ ก็เนียบดีนะเดี๋ยวลองยืดสปริงดูได้ ยางดูเหมือนไม่เสียนะใช่ไหมยืดสปริงตัวนี้หน่อยนะฮะให้ให้ ยาวกว่าเดิมนะครับดึงยืดหน่อย เพราะยางดูแล้วมันก็สภาพดีนะครับยาง ดูแล้วก็ไม่นะไม่ขาดไม่อะไร นะหมุนไปใหม่แล้วนะครับ เพิ่มแรงกดแล้ว ลองมาอีกที ได้ไหมนี่เดน ล็อก ปิด นี่กดแน่นกว่าเดิม เปิดน้ำ รอแป๊บหนึ่ง โอเคตอนนี้ก็นี่แหละครับ อ่ะไม่ไหลละ โอเคน่าจะใช้ได้ละ ต้องใส่แรงดันน้ำหน่อยนะครับ โอเคครึ่งถังแล้วก็หยุดแล้วครับ อย่างนี้รอดแน่นอนซัก โอเคผ่านผ่าน ครับหนึ่งปี ประมาณนั้น โอเค ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับหวังว่าช่างแมวจะช่วยได้ครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับรับชมงาน ปีเดียวยังไงลูกยางไม่น่าเสียนะครับ